การตลาดยุคนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน มีอะไรน่าสนใจบ้าง What is the marketing game like these days? What do you have to do and what do you need to know if you're working at the ad agencies? What do you need to know if you're probably working for the biggest brands out there, or maybe you're just someone who's simply trying to sell something? On the show today, คำนี้ดี is talking to คุณอรรถวุฒิ เวศรานุรักษ์ ซี อี โอ ของ Adapter Digital Group and get some answers.
ที่จริงๆพูดพูดไว้หลายครั้งมากคือเรื่องเขาเรียกดิจิตอลที่มันกลายเป็นเขาเรียก core marketing strategy แล้ว คือคือแต่ก่อนเวลาพูดเรื่อง marketing strategy อะครับ มันก็จะเป็นการพูดออฟไลน์แล้วก็ไปพูดเป็นออนไลน์แยกกันเนาะ ตอนนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนฟิวชั่นกับไฮบริดอยู่ด้วยกันแต่ดิจิตอลมัน lead เพราะว่าเวลาคิดอะระบบความคิดหรือรูปแบบวิธีคิดอะ even จะเป็นแพลตฟอร์ม even จะเป็น channel หรือ even จะเป็นยกตัวอย่างคือ creator อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันเริ่มเป็นดิจิตอลเป็น core then spin off ไปเป็น traditional มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย เมื่อก่อนมันจะเป็นออฟไลน์ then ออนไลน์ then view view มันเปลี่ยนอ่าอันนี้คืออันหนึ่งที่พบเจอเนาะในในในระบบ
อ๋อ ค่ะ
systematic ของลูกค้าแต่ลูกค้าก็ยังมี สอง ประเภทอยู่นะปัจจุบันเนาะลูกค้าที่ที่
อืม
modern modernize สิ่งนี้ละกับลูกค้าที่ก็ยังมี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  traditional thinking อยู่อ่าก็
ค่ะ
ก็ต้องอาศัยเวลาต้องมาแบบนี้ประมาณนั้นมีทั้งสองอย่างเลยครับหนึ่งคืออาจจะยังเชื่อในสูตรเดิมอยู่
อืม อืม
กับสองคือว่าอยากเปลี่ยนอะแต่องค์กร move ยากองค์กรใหญ่มาก
อืม
แล้วก็ hierarchy เยอะมาก
ค่ะ
ฉะนั้น
อืม
ทั้งตัวเขาเองทั้งทีมและ partner ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปลี่ยนทั้งองค์คาพยพ อันนี้ยากมากที่ที่เจอนะ ผมยกตัวอย่างนะ สมมติ แต่ก่อนลูกค้าบอกว่าอยากทำ branding
อะฮะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือบริษัทที่เป็นออฟไลน์เอเจนซี่ก็จะคิดสมมุติคอนเซปต์เนาะใน strategy strategic proposition message แล้วก็ออกมาเป็นหนัง
ค่ะ
อ่ะอันเนี้ยคือสูตรสำเร็จเลย เรียกว่าสูตรสำเร็จเราก็จะเห็นหนังกันเพียบเลยหนังบิวแบรนด์หนังที่ดูแล้วหัวเราะร้องไห้ อะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือสูตรเดิม แล้ว then ออนไลน์ก็มาต่อว่าเช่น แล้วออนไลน์จะทำอะไรต่อจากสิ่งนี้ใช่ไหมฮะ พอยุคที่บอกว่ามันเปลี่ยนมาเป็น modernize branding อะการทำ branding มันไม่ใช่การทำวิดีโอแล้วอะมันเริ่มมาเปลี่ยนเป็นการเขาเรียก active เขาเรียก brand conversation ใน community ซึ่งมันอาจจะเริ่มจากโซเชียลก็ได้ มันอาจจะไป inject อยู่กับ creator เป็นจุดกำเนิดก็ได้
ค่ะ
อย่างผมผมมีทำงานให้ลูกค้ารายหนึ่งที่เป็น Product ที่เป็น Energy Drink อย่างเงี้ยครับ วิธีคิดเรื่อง branding ก็เปลี่ยนไปเลยคือ ไปก่อกำเนิดจากการ build culture กับยกตัวอย่างคือ creator เป็นหลัก แล้ว then ไป active conversation อยู่ใน TikTok
อ๋อ
อย่างเงี้ยแต่มันคือ new branding ผมว่าอันหนึงที่มันน่าสนใจมาก ๆ ทราบไหมครับว่าเช่นที่ผ่านมามันมีหนังประกันเจ้าหนึ่งที่แบบเมื่อก่อนเราดูประจำมาที่เรารู้ว่าเขาจะต้องออกมาแล้วเรา
เรียกน้ำตาตลอด
โศกตลอด
Tear jerking ต่าง
เขาเพิ่งออกหนังใหม่มาเมื่อสองเดือนที่แล้ว
ค่ะ
เราเห็นกันไหม คำตอบคือไม่ค่อยมีคนเห็น เพราะมันเปลี่ยนไปแล้วไง viewership เขาเรียก viewership อะมันเปลี่ยนวิธี หรือ even ผมมีทำทำลองทำเขาเรียก experiment ไปให้ลูกค้ารายหนึ่งซึ่งเป็นขนมเนาะขนมยี่ห้อหนึ่ง ว่าแบบวิธีการซื้อ media ที่ build พวกวิวแบบเดิมอะมันไม่ work เพราะว่ากลายเป็นคนเริ่มดูวิดีโอแบบนี้ลดลงมันเป็นเทรนด์จริง ๆ แต่คนกลับไปดูไอ้คอนเทนต์รูปแบบเดียวกันน่ะบน TikTok ซึ่งเราไป
อืม
experiment บน TikTok แล้วไปให้ creator รายหนึ่งบน TikTok เป็นคนโพสต์ตัว commercial ชิ้นนี้โดยใช้ headlining บางอย่าง ปรากฏว่าเราได้วิว generate จากอันนั้นน่ะเกือบ สี่ ล้านวิวอะ
โอ้โฮ
ในเงินไม่ถึงแสนนะครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยยกตัวอย่าง สูตรอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกอะมันจะเป็นถ้าถ้าถ้าคำศัพท์เลยเขาจะเรียกว่าเป็น automate thinking ของ marketing อะคือมันเป็น automation เลยครับ ก็คืออ่ะโจทย์มาแบบนี้
ค่ะ
ฉะนั้นฉันจะทำแบบนี้ มีหนังหนึ่งเรื่อง มี เค วี หนึ่งชิ้น ออกในช่องทางเซลล์ใดๆเนาะ ออนไลน์จะทำอะไรก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ตอนนี้สูตรนี้มันใช้ไม่ได้แล้วเลย หรือ even สิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ที่ผมว่า เอ้ย ไป launch โดยการสร้าง culture ผ่าน creator บน YouTube ก่อน แล้ว then ไป active conversation บน TikTok มันก็ใช้ได้แค่ณตอนนั้นเราต้องเริ่ม experiment สูตรของตัวเองที่เหมาะกับทั้ง life stage แล้วก็ lifestyle ของ consumer อันนี้คือความยาก ถ้าเมื่อก่อน เอเจนซี่จะมี Bible มาเลยครับ หมายถึงว่าโจทย์แบบนี้ ฉะนั้นเรารู้เลยว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องทำอะไรฉะนั้นเวลาการเตรียมงานทุกอย่างมันก็จะเร็ว
ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้พอมันกลายมาเป็นแบบนี้แปลว่า หนึ่ง คืองานยากขึ้น แต่ สอง ต้องเร็วขึ้น เพราะ consumer ก็เปลี่ยนไว
อืม
อืม
อ่าอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง adaptive ครับ จริงๆ ถ้าถ้าคำเลยอะผมว่า adaptive ตอนนี้ที่สำคัญมาก
อืม
ๆ ในยุคนี้นะ
ครับ
จริง ๆ มันต้องมาพูดทุก quarter เลยด้วยซ้ำเอาจริงอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเพราะว่ามันช้าไปแล้วอะมันมันเปลี่ยนเร็วมากจริงๆเอาง่ายๆ คือแบบเราคุยกันเรื่อง Metaverse เรื่องคริปโตเรื่อง เอ็น เอฟ ที ตอนนี้ใครออก เอ็น เอฟ ที บ้างอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง
<chuckles> ใช่ใช่
อืมเปลี่ยนเร็วมากเลยนะ
คือคือ
เร็วมาก
เลยเลยถึงบอกว่ามันเร็วมากจริง ๆ ฉะนั้น
เกิดขึ้นและจากไปอย่างรวดเร็วแล้วไม่รู้ว่ามันจะอาจจะกลับมาอีกก็ได้
ใช่ ถูกต้องใช่คือจริง
เออ
ๆ เราแทบจะถ้าถ้าอย่างที่ Adapter แล้วกัน เรามองเรื่องนี้กันแทบจะทุกเดือนนะครับ
โอ้
มอนิเตอร์จากจากเดิมอย่างที่บอกเทรนด์เรามองกันเป็นรายปีเนาะ
ค่ะ
ครับ
มันเริ่มหดมาเป็น quarter
ครับ
ตอนนี้เริ่มหดมาเป็นรายเดือน
อืม
คือคือมันก็มี core ที่มันยังอยู่แหละ แต่ว่าไอ้ความ
ค่ะ
minor มันก็มีความ crash ความ grow ที่ต่างกันจริง ๆ คือเราก็คาดเดาไม่ได้เอาจริงๆว่าอะไรจะเกิดขึ้น เช่น ยุคนี้คนคิด TikTok TikTok กำลังมาเปลี่ยนโลกเนาะ keyword ที่เขาชอบพูดกัน TikTok คนทั้ง consume content ทั้ง convince ให้ซื้อสินค้า TikTok made me buy it เนาะ และสุดท้ายคือ commerce ได้ด้วย คือกดสั่งซื้อได้เลย มี TikTok Shop TikTok Store ใด ๆ
ใช่
แต่มันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน เราก็ตอบไม่ได้จริง ๆ อย่างเงี้ยยกตัวอย่าง
อืม
ฉะนั้นแต่ตอนนี้มันคือสิ่งที่เป็น a must เราก็ต้องทำและเข้าใจ ในภาพรวมของมันจริงๆอันนี้ยกตัวอย่าง Brand Ecosystem หมายถึงว่าแต่ก่อนเวลาคนคิดกันเรื่องจะจะโฟกัสเรื่องของ Product ที่จะ Communication นะครับเขาก็จะคิดเป็นเขาเรียกว่า Product Thinking เนาะ Product ฉันดียังไง มี value อะไรกับ consumer then ฉันก็ทำ commercial ฉันก็ทำ content support product ชิ้นนั้น แต่ตอนนี้วิธีการที่หลายแบรนด์ระดับโลกเขาเริ่มเปลี่ยนความคิดนี้ก็คือเขาเริ่มมองมันเป็นเขาเรียก brand ecosystem value ก็คือว่าแทนที่ Product ตัวนี้จะไปถึงมือ consumer เลยแล้วจบอะแต่ Product ตัวนี้มันไป connect อยู่ในห่วงโซ่อะไรของ consumer ได้อีกบ้าง เราสามารถ provide experience อะไรที่มันอาจจะไปทั้ง cross brand
ค่ะ
อื่นๆ หรือ cross product ใน category ของที่เรามีอยู่ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นไอ้วิธีคิดเนี้ยมันก็จะเป็นอีกวิธีคิดอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ข้อดีคือมันสร้างเขาเรียก sustainable value ให้กับ business ได้ เนี่ยสิ่งเนี้ยคิดว่าจะเป็นเทรนด์ที่ a must แล้วกันที่อยู่ยาวแน่ๆ มันไม่เปลี่ยนหรอกสิ่งเนี้ย เพราะไอ้ ecosystem เนี่ยแหละที่มันจะเปลี่ยนเป็นอะไร แต่
ค่ะ
ไอ้ thinking เนี่ยไม่เปลี่ยนแน่ๆ เช่นถ้ายกตัวอย่างแบรนด์ที่ทำสิ่งนี้ได้สมบูรณ์มากๆ คือ Nike อย่างเงี้ย Nike มีทั้ง community เนาะ มีทั้งคอนเทนต์ที่ motivate คนที่โค้ชคน มีทั้งแอปพลิเคชันที่สามารถแบบ fix เวลาเราได้ และเราก็ transact คือซื้อสินค้ามันได้ด้วย ฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่ามัน holistic แล้ว Nike คิดคือไม่ได้คิดโปรโมทเป็นแค่ specific product แต่นี่คือ
อืม
ecosystem อันนี้คือยกตัวอย่างแค่หนึ่งแบรนด์ แต่จริงๆ มันมี case study อีกเยอะแยะมากมายที่น่าสนใจ ทีเนี้ยเมืองไทยเองแหละที่คิดว่า step มันจะต้องเริ่ม grow แบรนด์ในรูปแบบนี้แล้ว คือตอนนี้ไอ้ไอ้พวกแบรนด์ ecosystem ครับเขาจะเริ่มให้ความสำคัญกับพวกโซเชียลที่เป็น third party น้อยลง แต่เขามาสร้าง own platform เยอะขึ้นคำว่า
อ่า
own platform ก็คือเว็บไซต์แอปพลิเคชัน หรือช่องทางอื่น ๆ ที่ไอชื่อย่อมันจะชื่อว่า ดี ทู ซี คือ Direct to Consumer ผมว่า pain มีลูกค้า สอง แบบอย่างที่แชร์นะครับ ก็คือ หนึ่ง ลูกค้าที่ยังมีความ traditional อยู่พอสมควร กับ สอง ลูกค้าที่ modernize ไปละประมาณหนึ่งเนาะลูกค้าที่ traditional อ่ะจะปวดหัวที่สุด เพราะว่าทั้งทั้งรูปแบบของเขาไม่เอื้อ ทั้งทีมของเขาไม่เอื้อหรือทั้งองคาพยพก็คือใน
ค่ะ
partner ทั้งหมดอ่ะมันไม่ช่วยในการ drive ฉะนั้นอีเวนต์เราจะอยากไป หรือมีคนหนึ่งที่จะอยากไปอ่ะ
อืม
มัน move ไม่ได้อ่าอันเนี้ยอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่ที่เจอแล้วเรารู้สึกว่ายาก
ค่ะ
แต่ลูกค้าที่มีความ modernize ขึ้นมาแล้ว คืออย่างน้อยพอมีปรับ structure องค์กร ปรับวิธีคิดอย่างเงี้ยฮะอันเนี้ยเวลาเราไปคุยอ่ะมันสามารถ bounce แล้วต่อยอดกันได้ ผมยกตัวอย่างคำหนึ่งที่ที่อันนี้เป็น learning เลยนะที่เจอมาคือว่าลูกค้ากลุ่มที่เป็น traditional พอพูดคำว่า experiment จะกลัวมาก
อื
เพราะไม่อยาก experiment ฉันอยากได้ชัวร์
อ๋อ อา
ต้องบอกฉันมาเลยว่าอะไรชัวร์แล้วฉันจะทำสิ่งนั้น แต่ถ้าลูกค้า modernize คือลองด้วยกัน learn ด้วยกัน
อืม
อ่าอันนี้ยกตัวอย่างเอาแค่ mindset แค่นี้ก็
ครับ
ก็ยากแล้ว เพราะว่า
ค่ะ
มันไม่มีอะไรที่ชัวร์ในโลกครับ
อืม
ฉะนั้นถ้าจะเอาชัวร์ก็ต้องทำสิ่งเดิมแต่ learning ผมที่ผ่านมา หนึ่ง ปีนี้เลยนะ เอาไม่ใช่หนึ่งปี สอง ปีที่ผ่านมาที่โควิดใดๆอ่ะทำสิ่งเดิมได้น้อยกว่าเดิม ผมเชื่อว่าอนาคตยังไงมันเขาต้องถูก force ให้เปลี่ยนอยู่แล้ว ด้วยสิ่งที่มันเปลี่ยนไป เช่น การการอย่างอย่างที่มียกตัวอย่างครับ ใส่เงินเท่าเดิม effort เท่าเดิม
ค่ะ
แต่ feedback หรือ result มันลดลงเรื่อยๆฉะนั้นมันก็ต้องถูก
อืม
force ให้เปลี่ยนอยู่ดี เพราะรูปแบบเดิมอ่ะมันใช้ไม่ได้แล้วเช่นไอ้คำว่า
ครับ
experiment อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย องค์กรหลายองค์กรจะยึดติดกับคำว่า เค พี ไอ อ่ะก็คือฉันทำอะไรลงอะไรแล้วได้เท่าไหร่ต้องบอกตัวเลขมาเป๊ะๆ
อ่า
แต่พอการเป็น experiment มันบอกแบบนั้นไม่ได้หรอก
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่มันประเมินค่าไม่ได้มันคือ value ของการได้เรียนรู้จากไอ้สิ่งนี้ที่คุณไม่มีทางจะหาค่าจากที่ไหนได้ แล้วเผลอๆไอ้ value สิ่งนี้เราจ่าย cost การ learning มันน้อยมาก แต่เราเอาไปขยายผลหรือต่อยอดได้อีกมหาศาลอย่างเงี้ยผมคิดว่าหนึ่งระบบ
อืม
thinking เรื่อง value ของแบรนด์
ค่ะ
อ่าอย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างเลยคือ brand platform หรือ brand ecosystem สำคัญ มันต้องไม่ได้คิดแค่จะขาย product อะไรอะแต่ว่าเฮ้ยการพยายาม connect แบรนด์เรา as a brand จริงๆ เข้ากับเขาเรียกโลกใหม่ ก็คือไอ้พวกระบบ ecosystem thinking อ่ะหนึ่งสำคัญถ้าถามผมนะสองการเข้าใจกลุ่มที่เป็น new source อย่างเช่น Gen Z อย่างแท้จริง อันนี้เป็น issue ระดับโลกมาก ๆ เพราะมันเคยมีคนที่เขียน quote ขำๆอะครับ ที่บอกว่าอะไรนะ
ค่ะ
Gen Z เป็น target Gen Y คิดงาน Gen X approve อะ
อ่าอ่าจำได้
มันคือเรื่องจริงนะ มันคือเรื่องจริงมาก ๆ คือต้องบอกแบบนี้ว่ามันกลายเป็นเราพยายามทำ
ค่ะ
commercial หรือแบรนด์เราให้ดูเด็ก หรือทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันกลายเป็น appeal Gen Z อะแต่มันเหมือนเราเอาคนแก่ที่แต่งชุดเด็กไปคุยกับเขาอะนึกออกใช่ปะนี่คือนี่คือ
อ่า
ugly truth แต่คือเรื่องจริงมาก ๆ ของโลกใบนี้และณตอนนี้
Three things I personally like from what we heard on the show today. Number one, there's no fixed formulas anymore. We can't just keep using the same old trick that used to work yesterday because obviously it's not working today and probably it's not going to be working tomorrow either. But even with some new ones, we can't just keep using it and hoping that it will work every time. We always need new things and we always have to keep innovating. Number two, the ecosystem of everything, especially if you're the brand that has many product lines. The only way to retain customers, to keep them with you, is to keep them in your world, in your ecosystem, that is. But last but not least, I really love it when Khun Earth said that mistakes we make from experimenting are priceless.
Don't be afraid of making mistakes, but be very afraid if you're playing it too safe and refusing to change. Because eventually you'll be forced to change anyway, and change is inevitable. I have talked to Kun Earth so many times before, and each time we got to talk, I always learn new stuff and a whole lot, especially something about trends. Personally, I'm not someone who always keeps up with trends, as you may probably see, but I figured I really need to keep my eye on trends from now on if I still want to be in the game. What about you and your profession? Does it have anything to do with trends or marketing at all? Anything you want to share, please type in the comment section. I'll make sure to go check them out.
สำหรับใครที่พลาดงาน The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบสอง Age of Tomorrow เศรษฐกิจไทยบนปากเหว เราเปิดจำหน่ายให้รับชมย้อนหลังแล้วครับ หนึ่ง วัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท สาม วัน ราคา สามพันเก้าร้อย บาท รับชมทางออนไลน์ตลอด สาม เดือน ตั้งแต่วันนี้ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมสรุปบทเรียนทุกเซสชั่น เนื้อหาเข้มข้น เจาะลึก มองเห็นอนาคตก่อนใคร พร้อมข้อคิดในการรับมือกับความไม่แน่นอน สำหรับผู้นำยุคใหม่ตัวจริง ที่จะทำให้คุณ ไม่ตกเหว
ผมว่าปีหน้าเป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทย
คนเนี่ยเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์บอกว่าตัวเองเนี่ย burnout ละ
แต่ผมเชื่อว่ามันกำลังสะท้อนว่าเราพาตัวเราเองหนีออกจากเวทีโลก
เพราะอนาคตเนี่ยเมืองจะแข่งกันดึงคนเก่ง แข่งกันสร้างคนเก่ง ประเทศไทยสร้างได้ไหมประเทศไทยดึงคนเก่งได้ไหมสุดท้ายอยู่ไม่ได้หรอก
โอกาสสุดท้ายที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดกับงาน The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบสอง Age of Tomorrow เศรษฐกิจไทยบนปากเหว